พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ แล้วก็ได้ยินได้ฟัง กันมาตลอด จะได้ยินได้ฟังนั้นจะเกิดประโยชน์หรือไม่เกิดประโยชน์ก็อยู่ที่ตัวบุคคลตัวเราท่านทั้งหลาย จะได้พึงนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลำดับต่อไป จะได้เข้าสู่พิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ในเบื้องต้นก็ขอเจริญพร คุณโยมแม่สอยศรีตระกูล ได้เป็นตัวแทนของบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมบำบุญในวันนี้ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรพีเพชรรัตน์พระพุทธยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า 2555 ที่อาตมาได้กล่าวว่า 2,600 ปี ต้องบวกไปอีก 10 ปี 2,610 ปีก็เจริญพรท่านผอ.วรรณสิริวรสิทธิ์ ให้เป็นตัวแทนจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาพระพุทธประธานพรก็ วันนี้ สำคัญลูกชายก็ มาส่งอายุจะร่วม90แล้ว จิตใจก็ สายตาอย่างดีนะส่งไลน์ตมาทุกวันนะ เป็นการฝึกสมอง ไม่ให้สมองเสื่อม แต่แม่สอยในพิมพ์ไม่ผิดนะ แม่สอยพิมพ์หนังสือใส่ในไลน์ไม่ผิด ขออนุโมทนากับโยมทั้งสองไว้ณโอกาสนี้ พร้อมกัน อะระหังสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉา มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะภันเต
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลก
วิสุอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ โย อัญชลิกรณี โย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ พาหุงสหัสสมติเน มิตสาวุธันตัง ทิ เม รัตังอุทิตโค รัสเสนมาลัง อาณาธิธรรมวิธินาจิตวา มุนินโท ตันเต ชะสาภวตุเต ชยมังคลา นิมาลาติเร ธรรมปิโย จิตสัมภาลาติ โค รัมปนา ลวะกมะกมะตัสยาสังขันติสุทันตวิธินา จิตวามุนินโท ตันเต ชะสาภวตุเต ชยมังคลา นินา ลาคิริขจวรังอธิมาตโก ตังทาวาคิจักขมัสเน วสุทารุณันตังเม ตังปุเสกวิธินาจิตวา มุนินโท ตังสุมังคลังสุปา ตังสุโห ติตังสุขันโต สุโมโห โต จัตุเย สัมพระมจาริสุปทา กินังกายกรรมังวาจากรรมังป ทา กินังปทา กินังมโน กัมมังปณิทิ เต ปทากินังปทากินานิกัตวานะล พัน
ขอเจริญพรวยาวัจกรวัดป่าประดู่พระรามหลวงเป็นตัวแทนของบรรดาญาติโยมประเคนอาหารหวานข้าว ขอเจริญพร ลองฉลาดมาไปนะ ลองฉลาดมาไปนะ ไม่มานะ โยมเขามาร่วมทำบุญวันสำคัญ นี่ก็เกิน200นะ13 คูณ 12นั่งอยู่ข้างล่างอีก เช้านี้ทำวัดสวดมนต์ ลงพระปฏิโมกข์ฟังพระปฏิโมกข์แล้วก็เดินไปดู สถานที่ที่หล่อพระนะ โดยเฉพาะในวันนี้โยม ที่วัดป่าประดู่นั้นมีกิจกรรม มีการเททองหล่อพระ จำนวน5 องค์ด้วยกัน ก็มีหลวงพ่อพุทธโสธรนั้นครอบครัวด้วงพึ่งคือคุณธนกิจด้วงพึ่ง แจ้งความประสงค์ไว้เมื่อ3 ปีที่แล้วได้นำปัจจัยมาถวายไว้เป็น100,000 บาท ก็ล่วงเลยมาโยมตลอดมาตั้งแต่ปี 2562 แล้ว ปลายปี เลื่อนมาเนื่องจากว่า ไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ย โควิด -19 มาทำเหตุ ก็เลยต้องเลื่อนไปเลื่อนไป เลื่อนไปเลื่อนมาจนเลื่อนจนผิดเวลาจะมา ก็ในป้ายเขียนไว้ว่า 19:19 น.แต่เลื่อนเข้ามาเหลือ 16:19 น.ในวันนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณโยมที่รอพระทั้ง5 องค์นั้นก็คือหลวงพ่อพุทธโสธร คือครอบครัวด้วงพึ่งคือคุณธนกิจด้วงพึ่งเป็นเจ้าภาพพร้อมด้วยครอบครัวญาติพี่น้อง พระพุทธประธานอภัยองค์ที่1หน้าตัก19 นิ้ว ปิดทองเฉพาะองค์ นำประดิษฐานไว้ใน ห้องโนโวเทลด้านหลังที่จะมานั่งอาสมตรงนี้ พระประธานอภัยองค์ที่1นั้นก็ครอบครัวเพชรรัตน์ ได้รับเป็นเจ้าภาพ พระประธานอภัยองค์ที่2นั้นนำประดิษฐานที่ทางด้านล่าง ที่โยมมาทำบุญบูชาพระรัตนตรัยดอกไม้ธูปเทียนที่ข้างล่างนั้น คือครอบครัว โกมลกาญจนกุล คือคุณนุชณัฐกัน ดร.สุภาวดี โกมลกาญจนกุลและครอบครัวเป็นเจ้าภาพ ส่วนพระ ปางป่าเรไร หรือพระนั่งซึ่งเป็นพระประธานองค์แรกในพระอุโบสถของวัดป่าประดู่พารามหลวง เมื่อก่อนนี้ชื่อว่าวัดป่าเรไรพระประธานในพระอุโบสถนั้นเป็นที่ตั้งชื่อว่าวัดป่าเรไร ตอนนี้พระอุโบสถของวัดป่าประดู่นั้นก็มี3 หลังแล้ว2 หลังแรกนั้นก็เป็นพระวิหารไป ส่วนองค์ ที่สี่ พระพุทธ ไสยญาติพระนอนตะแคงซ้าย ครอบครัวชูดวงคือคุณธีรพงศ์คุณจารุณี คุณธีรสิทธิ์นะ และครอบครัวได้เป็นเจ้าภาพ และจะมี12 นิ้วอีกองค์หนึ่งที่อาตมากล่าวไว้วันพระที่แล้วว่า เพื่อที่เรานำโต๊ะหมู่ไปตั้งตรงไหนโต๊ะหมู่เก้าจะได้นำองค์นี้เป็นพระประธานอภัย ไปตั้งดูสง่างามไม่ใช่ว่าโต๊ะหมู่เก้าเอา5 นิ้วไปตั้ง7 นิ้วไปตั้งดูแล้วไม่สง่างาม อาตมาก็เลยวัดให้ได้เท่ากับโต๊ะหมู่ดูแล้วจะสวยงาม อันนี้ทั้งหมด5 องค์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้โยมท่านใดที่ยังไม่ได้เขียนแผ่นทองเหลือง เมื่อสักครู่เห็นวยาเขาก็แจกไปอีก โยมจะเขียนแล้วเขียนอีกก็ได้ไม่เป็นไรเหมือนอาตมาทำกระบุญกระเบื้อง ที่พระวิหารบูรพาจารย์ อาตมากลับมาจากฉันไปฉันตลาดไหนมาก็แวะไปเขียนกระเบื้อง เขียนชื่อใส่ไปในกระเบื้องวันนี้อุทิศให้อดีตเจ้าวาดพรุ่งนี้ก็ญาติพี่น้องแล้วก็เขียนไป หลายร้อยแผ่นนะโยมที่วิหารบูรพาจารย์เนี่ย มาขึ้นไปแหงนดูเนี่ยโอ้โหชื่อพระครูโสภิตปัญญากรเยอะแยะไปหมดเลยเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งคิดว่า โยมแม่ลูกหลานนั้น จะสร้างบ้านใหม่เขา ออกค่ากระเบื้องให้ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นความร่มเย็น มาก็เลยจำตัวนั้นมาก็เลยมาทำบุญกระเบื้อง มุงหลังคา ไม่ใช่เฉพาะหลังคานะกระบุญปูกระเบื้องก็เพื่อโยมเดินสะดวกสบายที่สวนป่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว 139,320 บาท จ่ายไปแล้วเมื่อวานที่โยมร่วมบริจาคกันมาทั้งพระกรวิกช่วยเชิญชวนญาติโยม ที่สวนป่าเสร็จเรียบร้อยก็จะเปิดในวันที่ 20 พฤษภาคมศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ 3 ของเดือนโยมท่านใดมีเวลาว่างก็ขอเจริญพรในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านเจริญจิตภาวนาในเวลาอันพอสมควร หลังจากนั้นก็จะได้ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศล รับพรจากพระสงฆ์สืบไปขอเจริญพรเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชาโดยพร้อมกัน สมควรแก่เวลาว่าตามข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน จงเกิด ช่วยงานกิจการทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ ในกุศลผลบุญนี้เถิด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสย ถา เววันจันตุสัพพะโล โค วินัสสตุมาเต ตวันตรายโย สุขี เต กายุโก ภวะอภิวันทนาสิ ริ จังวันตุเต โยมที่อาตมาลืมบอกไปนะว่าพระนั่งคือมีประโยคแทรกเข้ามาคือว่าวัดป่าเลไล คือพระนั่งนั้นคือโยมสมภพ และลูกสาวคุณ พัสรา เจริญจิตกรุงเทพมหานครที่ทอดกฐินปีที่แล้วแล้วก็พระนอนนั้นก็ครอบครัวเพชรรัตน์ เพชรรัตน์ปุกฤษอาภัตราเพชรรัตน์พร้อมด้วยครอบครัวเป็นเจ้าภาพนะพระนอน ก็เป็นเจ้าภาพเมื่อปีที่แล้วทอดกฐินตอนนี้จองกฐินไปถึงปี71
พุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขอความร่มเย็นเป็นสุขจงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมทุกท่านเถิด
สาธุ
โยม แผ่น ต่อมาที่โยม นำแผ่นทองมามอบให้ ตั้งแต่ต้นมาก็รวบรวมตอนนี้ก็ส่งแล้วแต่บอกมอบหมายพระแล้วภายในบ่ายโมงตรงนั้นทุกสิ่งทุกจุดนั้น ต้องนำไปสู่ที่ ในพิธี เททองหล่อวยาคุณนิทัศน์เกษารัตน์เดี๋ยวมาพบด้วย เดี๋ยวเอาสตางค์ที่คุณจิ๋มนะเตรียมด้วย